สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่าน สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งเป็น2ส่วนนะครับในส่วนแรกเนี่ย จะเป็นการ ให้ข้อมูลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับหลังมีข้อตกลงหยุดยิงก็คือวันที่ 28 นะครับซึ่ง ตั้งแต่วันนั้นถึง วันนี้นะครับถามว่าเรามีอะไรบ้างนะครับที่เราว่าเป็นเรื่องของการละเมิดในข้อตกลงหยุดยิงนะครับซึ่ง เรานับจากตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 29 นะครับ จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 53 วันนะครับซึ่งไทยเนี่ยมีความพยายามในการเข้าร่วมประชุมหารือนะครับเพื่อเห็นชอบร่วมกันผ่านการประชุมต่างๆการประชุมในระดับของ GBC นะครับณประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมนะครับซึ่งได้ข้อสรุปร่วมกันจำนวน 13 ข้อนะครับเป็น เพื่อยุติความรุนแรงตามแนวชายแดนนะครับและวางกลไกเพื่อรักษาสันติภาพ ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 แล้วก็พื้นที่กองทัพภาคที่ 2 มีพัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหลายประการโดยกำลังทหารของฝ่ายไทยได้ยึดมั่นนะครับและปฏิบัติตามข้อตกลงมาโดยตลอดนะครับรวมทั้งยังคงเตรียมความพร้อมเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะแต่ก็พบว่า กำลังทหารของฝ่ายกัมพูชา ยังคงมีความพยายามในการดำเนินการต่างๆ ที่ถือเป็นการละเมิดในข้อตกลงหยุดยิง ในหลายประการนะครับซึ่งอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะครับสำหรับส่วนแรกก็คือเรื่องของการใช้อาวุธนะครับสำหรับส่วนที่2ก็คือ การยั่วยุนะครับแบ่งเป็น2ส่วนซึ่งรายละเอียดของการยั่วยุเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการใช้โดรน นะครับการเผยแพร่ข่าวสารที่บิดเบือนนะครับ แล้วก็การ ชุมนุมของชาวบ้านนะครับในพื้นที่เขตแดนของประเทศไทยนะครับรวมถึงการให้ข่าวสารของผู้บริหารของทางฝั่งกัมพูชาในเวทีของต่างประเทศนะครับสำหรับประเด็นสำหรับในส่วนแรกเนี่ยในเรื่องของการใช้อาวุธเนี่ย คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไทย ได้พบหลักฐานที่แสดงถึงว่ากัมพูชาเนี่ยมีความพยายามในการใช้อาวุธทุ่นระเบิดนะครับชัดเจนว่าเป็นทุ่นระเบิดแบบ PMN-2 นะครับหลังจากมีการเจรจาจนได้ข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับ ซึ่ง หลักฐานหรือสิ่งบ่งชี้นะครับมีดังนี้นะครับ การใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับหลังจากวันที่ 28 มานะครับ ทุ่นระเบิดนะครับทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บจำนวน3ครั้งนะครับก็คือ วันที่ 9 นะครับวันที่ 12 แล้วก็วันที่ 27 สิงหานะครับทั้ง3วันนะครับในพื้นที่ ช่องทางกฤษณานะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาควายตามลำดับนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรายังตรวจพบนะครับทุ่นระเบิดซึ่งเป็นการวางใหม่นะครับโดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับที่ได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับเพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคย มีการทำให้ปลอดภัยมาแล้วนะครับแต่กลับพบว่ามีการวางระเบิดใหม่และทั้งหมดอยู่ในสภาพใหม่ พร้อมใช้งานนะครับซึ่ง ผลของการปฏิบัติของชุด TMAX นะครับสามารถตรวจพบได้ดังนี้ครับ ห่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 23 สิงหาสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้จำนวน 122 ทุ่นนะครับ ทุ่นระเบิดต่อต้านยานพาหนะจำนวน 4 ทุ่นนะครับสัมภวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจำนวน 50 รายการ และสัมภวุธระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นะครับ 1,575 รายการต่อไปห่วงวันที่ 29 ถึง 21 กันยายนนะครับห่วงที่ 2 ที่ TMAX ทำงานนะครับสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้ 227 ทุ่น นะครับสัมภวุธระเบิดที่ ยังไม่ระเบิดจำนวน 25 รายการนะครับสัมภวุธระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่จำนวน 467 รายการ นะครับจากทุ่นระเบิดนะครับก็จะไปเรื่องของการใช้อาวุธปืนเล็กยิงก่อกวนเจ้าหน้าที่ทหารนะครับตามที่หน่วยในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่ 2 ได้ตรวจพบ และบันทึกหลักฐานนำส่งรายงานมาอย่างต่อเนื่องอาทิเช่น เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะครับช่วงเวลา 21:30 น.นะครับคือหลังจากที่เรามีข้อตกลงหยุดยิงนะครับในบริเวณพื้นที่ช่องคานม้านะครับพบกองทัพกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กนะครับยิงใส่แนวกำลังฝ่ายไทยนะครับเป็นเหตุให้เกิดการปะทะนะยาวจนถึงเวลา 22 นาฬิกานะครับจึงยุตินะครับต่อไป วันเดียวกันวันที่ 29 นะครับตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาในพื้นที่เขาพระวิหารบริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเลียนะครับพบฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กยิงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิดฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับ ตามหลักสากลในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองนะครับการยิงจากฝ่ายกัมพูชายังคงเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเช้าของวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับเป็น2เหตุการณ์นะครับต่อไปเหตุการณ์ต่อมาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ช่วงเวลาประมาณ ตี 5นะครับในพื้นที่ผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรวจพบการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับเป็นจำนวน3เหตุการณ์นะครับต่อไปในส่วนที่2นะครับเรื่องพฤติกรรมของการยั่วยุนะครับ ในส่วนนี้นะครับซึ่งภายหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับ กัมพูชายังคงพยายามแสดงออกถึงพฤติกรรมต่างๆนะครับเพื่อมุ่งหวังให้กระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ การแสดงออกนะครับหรือการปฏิบัติอันแรกเลยนะครับก็คือ การใช้อากาศยานโดรนนะครับบินลาดตระเวนลุกล้ำเขตแดนไทยนะครับซึ่งในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยตรวจพบอยู่ประมาณ 2,443 ครั้งนะครับในพื้นที่กองทัพภาคที่1นะและกองกำลัง ป้องกันชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับตรวจพบจำนวน 462 ครั้งนะครับมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนในของกองทัพภาคที่2นะครับ สำหรับต่อมานะครับเรื่องของการเผยแพร่ นะครับข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับที่พบว่ากัมพูชามีความพยายามในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการให้ข้อมูลหรือข่าวสารที่บิดเบือน และก็ไม่มีความจริงแต่อย่างใดนะครับทั้งจากฝ้าของฝ่ายของรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและก็ภาคประชาชนของกัมพูชาเองนะครับ อาทิเช่นการไม่ยอมรับในเรื่องของการวางทุ่นระเบิดนะครับทั้งที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับการกล่าวอ้างว่าทำที่เป็นปฏิปักษ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การหากเป็นการสอดแนมหรือโจมตีนะครับสอดแนมหรือเตรียมการโจมตีเนี่ยซึ่ง สามารถใช้เป็นเหตุในการเริ่มป้องกันตนเองได้ครับ สำหรับเพิ่มเติมนะครับกรณี ได้รับข้อมูลนะครับจากสื่อมวลชนนะครับกรณี มีการให้ความเห็นนะครับจากต่อสถานการณ์ ชายแดนของไทยและกัมพูชานะครับในเรื่องในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งเกิดขึ้นซึ่ง ทางฝ่าย IOT กัมพูชาเนี่ย ได้มีการสรุปแล้วก็นำเสนอข้อมูลซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยได้ระบุว่าฝ่ายไทยได้เข้ามา ปักลวดหนามใหม่นะครับในพื้นที่ที่ประชาชนกัมพูชา อาศัยแล้วก็ทำกินนะครับ จึงทำให้เกิดการประท้วงต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยได้เคยยืนยันแล้วว่าลวดหนามนั้นเนี่ยอยู่ใน เป็นเครื่องป้องกันนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลแล้วก็หน่วยนะครับในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ในส่วนพื้นที่ ที่เป็นที่พิพาทนะครับหรือในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับซึ่งไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตาม ตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ ต่อไปมีข้ออ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ยต่อกรณีพื้นที่นะที่มีการชุมนุมของประชาชนกัมพูชาเนี่ยได้พูดถึงว่าข้ออ้างที่ฝ่ายไทยใช้เนี่ยเพราะว่าเราใช้แผนที่1:50,000 ซึ่งไม่ถูกต้องซึ่งขัดต่อ MOU นะครับ ที่กำหนดให้ใช้แผนที่1:200,000 นะครับซึ่งตรงนี้เองจริงๆแล้ว ในพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้อง ใช้แผนที่อ้างอิงนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์นะตรงนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรืออาจจะได้รับข้อมูลที่ไม่ครบนะครับซึ่งทางกองทัพบกเองเนี่ยก็จะประสานกับทางกองทัพไทยเพื่อจะได้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการพิพาทนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของประเทศไทย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรายังไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเท่านั้นเองนะครับต่อไปมีสื่อมวลชนถามมาในประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับมีการ ส่งหนังสือไปถึงประธานอาเซียนและก็บรรดาผู้นำของ ประเทศนะครับต่างๆนะครับซึ่ง หลังจากที่มีเหตุการณ์ไทย ใช้อาจจะเขียนว่าเป็นทหารไทยซึ่งจริงๆไม่ใช่ทหารไทยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองนะครับตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงนะครับนะกล่าวถึงว่าหลังจากที่ เข้าใจผิดว่าเป็นทหารไทยนะครับไปใช้โล่ยางแล้วก็กระสุนยางแล้วก็แก๊สน้ำตา เข้าสลาย การชุมนุมของฝ่ายกัมพูชาที่บริเวณบ้านเปรียจันทร์นะครับ จังหวัดบันเตยเมียนเจยนะครับเมื่อวันที่ 17 นะครับซึ่ง จริงๆไม่ได้มีการสลายการชุมนุมเพราะว่าก็ชุมนุมอยู่นอกเหนือแนวลวดหนามนะครับเพียงแต่ว่าป้องกันไม่ให้ มาลื้อลวดหนามซึ่ง ถือเป็นทรัพย์สินทางราชการนะครับไม่ใช่สลายการชุมนุมเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยน่าจะไปนำเสนอข้อมูลต่างๆในเวทีต่างประเทศเนี่ยผิดนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมไล่ไปทีละข้อนะครับ ต่อไปเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยท่านไปขอรับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะครับให้ไทยนั้นปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเพื่อให้เป็นไปตาม ที่ประชุมของ GBC หรือ RBC ก็ตามในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ยืนยันว่าจริงๆไทยเองก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะครับเพียงแต่ฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ย เป็นผู้ที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับในสอง ส่วนหลักๆก็คือส่วนหนึ่งก็คือยังมีการใช้อาวุธ นะครับอยู่ก็คือเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็เรื่องของการยั่วยุนะครับต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้กล่าวถึงการกระทำของฝ่ายไทยที่พยายามขยายขอบเขตพื้นที่พิพาทเกินกว่าพื้นที่พิพาททางทหารในอดีตนะครับที่จำกัดวงอยู่เฉพาะจังหวัดพระวิหารและอุดรมีชัย ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงนะครับพื้นที่จังหวัดสระแก้วตรงกับจังหวัดบันเตมีเจยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไม่ใช่พื้นที่ใหม่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่แล้วแล้ว ในส่วนที่ มีสถานการณ์ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้กับ บรรดาผู้นำ ต่างประเทศนั้นเนี่ยถือว่าข้อตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่บิดเบือนนะครับ ต่อไปข้อที่3เนี่ยท่านขอประณามนะครับ ฝ่ายไทยนะครับ ขอประณามมาตรการฝ่ายเดียวของไทยบอกเป็นมาตรการฝ่ายเดียวนะครับรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายไทยเหนือดินแดนกัมพูชา นะครับซึ่งตรงนี้เองก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าไม่ใช่พื้นที่ในดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาและไม่ใช่พื้นที่ในที่อยู่ในส่วนเขตของพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ด้วยเป็นอยู่ในเขตพื้นที่อธิปไตยไทยอย่างชัดเจนนะครับแต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย เริ่มจากการที่ละเมิดนะครับเดิมอยู่ในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์แล้วก็ขยับออกมาแต่ขยับออกมาในฝั่งไทยนะครับทำให้ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทางฝ่ายไทยคงจะต้อง เป็นความเร่งด่วนแรกนะครับที่จะต้องดำเนินการก่อนเพราะไม่ต้องรอกลไกของ JBC นะครับเพราะว่ากลไกของ GBC เนี่ยจะกำหนดสิ่งที่ไม่ชัดเจนที่อยู่ในที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์แต่กรณี พื้นที่ที่มีปัญหานะบริเวณบ้านหนองจานหรือบ้านหนองยาแก้วนั้นเนี่ยอยู่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับ ต่อไปท่านนายกรัฐมนตรี ของกัมพูชานะครับ ได้กล่าวถึงว่า เป็นการละเมิดโดยตรงต่อบันทึกความเข้าใจนะครับ MOU นะ MOU ปี 43 หรือ MOU 2000 นะครับ และก็กรอบอำนาจของ กรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยนะครับก็คือ JBC ซึ่งตรงนี้ผมก็เรียนไปแล้วว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มี ที่มีปัญหา นะครับพื้นที่ตรงนี้นะณจุดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกรอบของ JBC เพราะว่าไม่ได้อยู่ในส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเป็น อยู่ในส่วนของพื้นที่ ประเทศไทยชัดเจนนะครับ ซึ่งลักษณะทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างดังที่กล่าวเนี่ยถือเป็นการทำหนังสือฝ่ายเดียวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จแล้วก็ไม่ครบถ้วนนะครับเป็นการทำให้ ต่างประเทศเนี่ยเข้าใจผิดนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อภาพลักษณ์ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับซึ่ง อยากให้การสื่อสารกับต่างประเทศนะครับ เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจโปร่งใสนะครับและตรงไปตรงมาด้วยข้อเท็จจริงครับ